ฮัลโหลพิชชา
สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะไนท์กลับมากับผมสีใหม่เย้แต่บอกก่อนนะคะ ตอนแรกเนี่ยไนท์ผมดำเลย อันนี้นะคะจะเป็นสีที่ผ่านการทำมาแล้วหนึ่งรอบ แต่ด้วยความงกอะนะทุกคนก็คือซื้อมาแค่สามซองไงแล้วผมยาวก็คือไม่พอจ้า ก็เลยต้องไปซื้อเพิ่มมาอีกสองซองนะคะ อันนี้จะลงเน้นช่วงโคนเลยค่ะ ช่วงปลายเนี่ยสีจะติดดีแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงโคนเนี่ยโอ้โหยังดำอยู่เลยเห็นไหมทุกคน ในใช้ของกานิเย่นะคะ อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลประกายทองก็คือทำง่ายมากทุกคนยี่ห้อนี้อ่ะแอบกระซิบบอกนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคของช่างเลยก็คือเราต้องพรมน้ำให้มันหมาดๆนะทุกคนจะได้ลงง่ายขึ้น แล้วตอนลงสีนะคะ เราก็ต้องถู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 อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าเป็นเทคนิคที่สังเกตมาเองเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเข้าร้านทำผมบ่อยมากเรื่องทำสีเนี่ยโอ้โหสุดๆ แต่จะเข้าตลอดก็เปลืองเงิน ก็เลยหาแบบซองนะคะ ที่ทำเองได้ง่ายๆที่บ้านเลย ทิ้งไว้ สี่สิบ นาทีนะคะ แล้วมารอดูผลกัน ถูกและดีจริงๆค่ะ เพราะว่าซองละแค่ ห้าสิบเก้า บาท ในใช้ไปห้าซองนะคะ ก็แค่ประมาณ สามร้อย เอง แกคือจะบอกว่าชอบสีผมมาก คือสวย อ่ะผมสวยแล้วก็ออกมาถ่ายรูปเล่นกันนะคะ อันนี้จะพามาชมวิวที่บางแสนนะคะ อันนี้คือจุดชมวิวเขาสามมุก ตอนเย็นๆก็คือบรรยากาศดีมาก ก่อนจะไปนะคะ เดี๋ยวจะพาไปแวะจุดเช็คอินจุดใหม่ของบางแสนนี่เลยตรงนี้เลย สีดอกไม้สวยมากๆ มีแชะรูปมาให้ชมด้วยนะคะ ฝากกดติดตามและกด subscribe ไนท์ด้วยนะ